ใครชื่อกู แม่ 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 แม่
อือหือเกินไปปะโป๊ะโป๊ะเกินไปปะ
อืม อืม
โอ้
เม
โคตรเหมือน ไปเรียน
โอ้หนาอย่างนี้เลยนะสิบบาทคือคุ้มนะ
ทำไว้ไหมเสียสิบอันอู้คุ้มตลาดกับสิบบาทสิบห้าเลย
โอ้ยไม้ใหญ่นะเนี่ย เออไม้นั่นแหละอันนี้นี่เอาไม้นี้ก่อน
ทำไปเลย นะคะ นี่มาละสวย
เดี๋ยวเองบีบมะนาวเพิ่มเนาะเน่าเนาะ ใส่มะนาวด่ามันไม่ที่อร่อยซอบแซ่บซอบแซ่บ
ค่ะ ได้จ้า
นี่เอาไม้นี่เอาไม้นี่
อืม
เก่งเนาะทำเป็นทุกอย่างเลยอะ
มันจึงทำแต่เช้าทำทำตอนไหนก็ได้เลย
เกล็ดขนมไก่ชิ้นหนึ่งเกล็ดขนมปังครึ่งโล
อือหืออันนี้เขาไปกินเถอะ
โอ้ยไม้นี้ให้เราได้ไหม ไม้นี้ของเมย์นะจอง นี่คือคลุกเสร็จแล้ว
อืม
อืมเอาอีกไม้หนึ่งดิ
อืม
น่าน่าจะทอดได้ทีละสามไม้
ใช่ไง
อืม มาลองสูตรดู
เนี่ยคลุกมาอีกอีกไม้หนึ่งจะได้ทอดสองครั้งแล้วค่อยคลุกใหม่ นี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่คือเกล็ดขนมปัง ทำไมหนูทำเป็นทุกอย่างเลยอะ
อืม
เยิน
ไปดูมา
จุกซี่ไม่ อืม เออ บ้านเราไม่มีเด็กน้อยแล้วเนาะ
อืม อืม
ได้ยังเยินยัง
ยังเลย
นี่ นี่
ดูไม้
เตรียมทอดนี่เตรียมน้ำมันไว้แล้ว
นะที่เรา
รอทอดนะจ๊ะ ใส่ได้ยังอ่ะ
ว่ายังไม่ร้อนดีอ่ะ
คลุกอีกพี่กิฟ
ใส่ไปอีกก้อนหนึ่งดิ
คลุกอีก
รอก่อนเดี๋ยวมันอันนั้น เดี๋ยวมันทอดมันจะอันนั้น อืม
อีกม้วนเลย
ขาย
ขายดี ไม้ละสิบบาทนะจ๊ะ
เออ อืม พี่แหว เดี๋ยวถ้าขายไก่พี่แอบก่อนมีว่างไหมเนี่ย
ยังไม่ร้อน
นะ
อืม